เอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้โห หืมพุ่น เอ้ย เอ้ย พุ่นน่ะ เอาบนลูกบน สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ FC แฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ เรามาดูมิ่ง ตัวป่วนเฮ็ดอีหยังนี่เนาะตัวป่วนนี่เนาะ <laughs> ปื้ย อะปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เล่นตมแม่เมาหมดโตเลยพุ่นพุ่น <laughs> เฮ็ดหยังเมิง เมิงครับเมิงเมิงเฮ็ดหยังไปแล้วอะตะเลนเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นอะตะเลนเต้นเล่นเต้นเล่นพุ่น เอ้ยเนาะพ่นน่ะน้ำพ่นใส่โตพร้อม เอา อาบเลยอาบเลย อาบคักๆเบิ่งจักหน่อยพี่เดือนมาเด้อ พี่เดือนมาแต่แห่บุญนี่ สิออกท่านบ่พุ่นน่ะ <laughs> เล่นน้ำเล่นน้ำเนาะ อุ้ยอุ้ยเฮ็ดอีหยังจังสันเฮ็ดอีหยังจังสัน เอ้ยเบิ่งเอาเด้อแม่ FC เอ้ยเบิ่งลูกชายเจ้าโอ้ยพุ่น อู้หูหู อะตรู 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 โอ้ โอ้โห แม่เพิ่นกับผู้สวยพ่อแม่พุ่น พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น อู้หูลูกชายแม่ว้ายลูกชาย <laughs> ลูกชายลูกชายพุ่นน่ะปึ๊บ คักแท้น้อพุ่น เอ้ยเด่นจนเป็นหลุมเป็นบ่อหมดถ้าเบิ่งพี่เดือนมาเด้อ เห็นบ่ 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 พู้นน่ะ อุ๊ย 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 เห็นบ่ โอ้ยเนาะ จะมาเล่นคักเล่นแน่แท้น้อ มิ่งเอ้ย มิ่ง สุดยอด สุดยอด พู้นน่ะ เป็นจั่งใดน้อนี่น้อ พู้น พู้น โอ้ย <laughs> ปาด ท่าใดน้อนี่น้อ พู้น เอา เอา เอาบน บน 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 เออ นั่น โอ้โห <laughs> ว้าว เบิ่งเอาเด้อ เมาบ่ เมาบ่ พู้น <laughs> เอ้ย พู้นน่ะ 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 <laughs> พู้น โอ้โห พู้น เห็นบ่ พู้น พู้น <laughs> ขาลงอ่างน้ำแล้ว เอ้ย เอ้ย พู้นน่ะ คักอีหลี คักอีหลี พู้น เอาปั๊บ นั่น นั่น เอาบน เอาบนลูกบน บนมิ่งบน บนครับบน นั่น โอ้ เป่า <laughs> เป่าน้ำ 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 พุ้น พุ้น ปุ้ย <laughs> คักอีหลีคักอีหลี นั่นนั่น อืม อืมพูดนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปื๊ดเฮ้ยเนาะเฮ้ยเนาะ <laughs> คักคือแน่แท้นอ อืม คักแท้นอแน่แท้นอ อืม อืม เป็นยังไงครับอู้ม่วนคักมื้อนี้เนาะ พี่ดาวพี่เดือนบ่อยู่เนาะพี่เดือนบ่อยู่เล่นอ่างน้ำพี่เดือนอย่างคักเลย พุ่นเห็นบ่พุ่น อืม แม่กับลูกพอๆกันเลยเออ อืม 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 โอ้ยม่วนคัก เล่นน้ำ เล่นอ่างพี่เดือนเนาะ ผมเอ้ยผมพูดอ่ะ อุ้ย ลูกชายผู้ใดมาขี้ลายคักแท้ <laughs> โอ้ยหุ่นถอยหลังจาก โอ้หมาเห็นหมาโอ้ อืม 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 เห็นลักกี้ เฮ้ลักกี้แชะ อืม แฮะ เห็นบ่น้องมิ่งพุ่น หูสั้นทีลีเลย หูกลางหางสี่เห็นบ่พุ่น พุ่น ลักกี้ ลักกี้ลักกี้ เนี่ย อีหยัง ฮะ เอ้ย เห็นหมา นั่นลักกี้ โอ้ เสียงอะไร เสียงอะไร ฮู้จักย้านอยู่ติมิ่ง มีแนวย้านอยู่ติมิ่ง ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ หุ่น หุ่น เห็นลักกี้เนาะ หุ่นลักกี้ของอันแม่สม เอ้ย หุ่น หุ่น จกปากจกนี่กันล่ะ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ